ก็ทำไมถึงต้องดูหวานรักต้องห้ามนะคะ เพราะว่าเป็นละครที่เราสองคนได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นละครที่ในรอบหลายปีของแมทเลยนะคะ
เออ
ที่จะกลับมาเอ่อให้ผู้ชมได้ คอยเชียร์กันทางหน้าจอช่องสามนะคะ ไมกี้ฝากอะไรหน่อยไหมคะ
เอ่อ ก็ก็ฝากด้วยครับผมวันรักต้องห้ามเป็นเป็นเอ่อบทละครที่สมัยใหม่มากๆแล้วคิดว่าน่าจะได้มีโอกาสแบบว่าเอ้ย หาดูได้ยากอ่ะเป็นเป็นละครเป็นบทละครที่หาดูได้ยาก แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนลองลองดูแล้วก็ลองถกกันดูว่าประเด็นไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้บ้างคือมันมีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างมากๆในเรื่องนี้ทั้งเรื่องของตัวละครทั้งเรื่องแบบ ใดๆก็ตามคือแบบฝากจริงๆครับผมแล้วพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเพื่อที่จะนำเสนอมุมมองของแต่ละตัวละครให้กับผู้ชมได้ลองคิดตามดูครับผมก็ฝากด้วยครับ
ค่ะ